เมื่อคืนเรานอนกันตรงนี้นะครับตะวันรีสอร์ท เพราะว่าฝนตกนี่ตอนนี้กำลังตกเลย หกห้องนอนตรงนี้กันหมด เดี๋ยวรอพี่ลืออีกหนึ่งคัน
สูงระดับธรรมชาติอยู่แล้วพอ ขึ้นเดินทอง
ออกจากที่พักมาแล้วนะครับ ท่ออินเตอร์หลุดครับร้อน ท่ออินเตอร์หลุดท่ออินเตอร์หลุด สวัสดีครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาขึ้นสอยมาลัยกันนะครับ
เลี้ยวเสร็จก็มือเลี้ยวกลับลงมาเลย
เนี่ยตอนนี้เราอยู่ปากทางสอยมาลัยพอดีนะครับเราจะขึ้นสอยมาลัยกันใช่ไหมครับ เนี่ยในรถพี่ลือครับ นี่ปากทางขึ้นดอยสอยมาลัย โอเคตอนนี้เราถึงที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นนะครับ เราเก็บของมา ให้เจ้าหน้าที่นิดหน่อย ส่วนแบตเตอรี่เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปที่หน่วยผาดำ เรากำลังจะเข้าไปหน่วยผาดำนะครับไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้เจ้าหน้าที่ ตั้งแบตไม่ใช่ติดตั้งโซลาร์เซลล์โทษทีครับ
อัดกันเลยแหละ
เส้นทาง สวยเลยฮะเส้นทางสวยมากครับบรรยากาศดี ถ้าอากาศเย็นกว่านี้อีกสักนิดจะแจ่มเลย มันเริ่มร้อนละ ทางไม่ถือว่าโหดมากเพราะเป็นช่วงหน้าแล้ง แต่ว่าเมื่อวาน เมื่อวานฝนตก ก็เลยโชคดีไปไม่มีฝุ่น จอดแวะเข้าห้องน้ำกันนะครับ เดินทางต่อเดินทางต่อเลยไกลครับกว่าจะถึงหน่วยผาดำ ห้าปลอดภัย ผ่านหมู่บ้านแล้วนะครับก็เบาๆนะครับฝุ่นเยอะ หมู่บ้านชาวเขาเยอะนะครับ ถึงป้ายแล้วตรงเข้าไปเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราถึงแล้วนะครับหน่วยพิทักษ์ป่าผาดำ ถึงแล้วหน่วยพิทักษ์ป่าผาดำ
ผมเอาแบตเตอรี่ไปลง
เดี๋ยวเราจะเอาแบตเตอรี่ไปลงแล้วก็จัดการทำงานกันนะครับ
กับระเบิดไหมครับเนี่ยตรงนี้
เรามีแบตมาแค่หกลูกนะครับ หกลูก ของเดิมเป็นแบตยี่สิบสี่โวลต์ระเบิดเกือบหมดตอนนี้ใช้ไม่ได้เรามาลองดูกันว่า เราต่อแบตของเราเข้าไปแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้อินเวอร์เตอร์นะครับ ซ่อมมาแล้วหนูกัดโอ้โห ไม่เหลือเลย มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงตอน บ่ายสอง อินเวอร์เตอร์โดนหนูกัดเดี๋ยวไปดูสภาพอินเวอร์เตอร์กันกินข้าวก่อนตอนนี้ ครับ ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอินเวอร์เตอร์โดนหนูกัดสายเละเลยเขาไปซ่อมมาแล้วแต่ว่า วางไม่ดีหนูมันเข้ามาทำรังมันกัดสาย ตอนนี้เราก็เลยเอาอินเวอร์เตอร์ออกไปเดี๋ยวจะไปส่งซ่อมให้แล้วก็คงต้องกลับเข้ามา ติดตั้งให้อีกรอบหนึ่งแต่คืนนี้เราจะไม่นอนที่นี่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนริมแม่น้ำแม่ตื่น น่าจะวิ่งไปประมาณสองชั่วโมงไปนอนริมแม่น้ำแม่ตื่น โอเคครับ เราออกมาจาก หน่วยพิทักษ์ป่า ผาดำ คืนนี้เราจะไปนอนกันริมแม่น้ำแม่ตื่น ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเราข้ามแม่น้ำแม่ตื่นไป ไปบ้านป่าป่วยไม่ได้น้ำสูง น้ำสูงข้ามไม่ได้ คืนนี้เราน่าจะหาที่นอนตรงริมแม่น้ำแม่ตื่น ต้องขับรถในเส้นทางแบบนี้ไปประมาณสองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงจนถึง จุดข้ามแม่น้ำแม่ตื่น ตอนนี้เหมือนขับรถลงจาก ยอดดอยกำลังลงเข้าไปในหุบนะครับ เส้นทางก็เริ่ม กันดารขึ้นเรื่อยๆดอยเยอะ โอเคครับเราจอดรอพี่พศกัน เพราะว่าแกทิ้งตามหลังอยู่เยอะ นะครับพี่ลอย
สวยครับ
ทางสวยเนาะ
สวยมาก
ทางสวย แต่ตอนนี้เริ่มง่วง
ๆสวยมาก เออพี่โพสหายไปไหนวะ
พี่พศรถแกแหนบแล้วแก ค่อยๆไอ้นี่มันกระดอนไงกระเด้งกระดอน บ้าน
ตอนหลังแกมาแข่งเที่ยวป่าแล้ว แต่แต่ก็น่า
หมู่บ้านกลางป่าเลยนะครับ ถนนคอนกรีต
เจ๊เลยยังอยู่ข้างหลัง
โอเคครับตอนนี้เรามาถึง
ตามถ่ายวิดีโอบรรยายเลย
มาถึง
ถึงเรา
ตรงที่จะข้ามแม่น้ำแม่ตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าข้ามได้หรือเปล่า
หาน้ำนิ่งค่อยกล้าเสี่ยงครับ นอนนี่แหละ บางเป็ดรอเลยลุงเจยเลย
นี่คือแม่น้ำแม่ตื่นนะครับ แม่น้ำแม่ตื่น
แต่รถจอดรอสินค้าฝั่งโน้นเทียบมาข้ามไม่ได้หรอก
นี่คือแม่น้ำแม่ตื่น แผงโซลาร์เซลล์ ครับแม่น้ำแม่ตื่น ปกติเราจะ ต้องข้ามน้ำตรงนี้ ปกติเราจะต้องข้ามน้ำ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับแต่ตอนนี้ข้ามไม่ได้ น้ำเยอะ อันนี้คือสลิงสลิงโป๊ะที่เอามอไซค์ข้ามไป สลิงโป๊ะที่เอามอไซค์ข้ามไป สวยมากครับ บรรยากาศดีโคตรขี้วัวเยอะไปนิดนึง สุดๆ
เอาคนได้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ทำคนมาชมวัด
วัดสวยมาก
ตอนเช้าไอ้วิ่งริมเลคเมื่อกี้น่าจะสวยนะ มีหมอกขึ้นจากน้ำอย่างเงี้ย แต่มันน้ำทั้งมวลนะพี่นะ
นอนของเราคืนนี้
เอาเปล่ามาดูไปแหลมโน่นเปล่า
น่าจะแถว
เรือตำรวจกว่ามันมีกว่าไหม สุดแล้ว เอามารถ ตรงนี้ก็น่าจะไปบ้านตากได้ตาลองถามเขาดิลองคุยเขาว่า เอาด้วยไปได้ไหม
บรรยากาศเช้าวันเสาร์ โอ้โหโคตรสวยเลยตรงนี้ โอเคครับเก็บของแล้วเดี๋ยวเตรียมจะไป
แปลกครับพวกหมอกับ Offroad เดี๋ยวไม่รู้มันเป็นยังไง
นอนที่ ทะเลทราย
กลิ่นมันได้พี่กลิ่นมันได้แต่กลิ่นมันต้องกัน
ทะเลทราย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเข้าวงการนั่นแหละ
จริงครับเนี่ยจริงเรื่องจริงเลยครับจากเรื่องจริงเลยครับแค่ในแก๊งผมนี่ก็สองสามคนแล้ว
ไม่รวมผมนะ
เหมือนกันไม่รบผมเหมือนกัน
โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะ
ครับรออยู่ครับ
ย้ายจุดนอนกันนะครับคืนนี้ไปนอนอีกจุดหนึ่ง เพื่อที่ พรุ่งนี้จะได้ ล่นเวลาเดินทางกลับ ใช่อมอมมันจะชุ่มคอ
เปรี้ยวอ่ะ
มันจะเปรี้ยวๆฝาดฝาด
ตัดต้นเลยตัดต้นเลย
เอาครับนี่มะขามป้อมครับอาหารป่าของป่า
เมื่อกี้ก็เจอบางคันก็ไม่ได้เก็บมัน เช้า เอาเอา
โยนเลย
หล่นหมด
หล่นหล่นนะ
เอาไปใส่รถเลย
พี่ลือโทษ
เอาเลยครับเอาเลย
อ่ะพี่ลอย มะขามป้อมนะครับสดสดสวยสวย แจ่ม ครับนี่เป็นเส้นทางที่เราฉีกออกมาจากทางเดิมปกติเรา จะต้องเลี้ยวซ้ายไปอีกทางหนึ่งละ แต่เราวิ่งตรงมามันจะเป็นทางอ้อม มันจะไป จุดนอนที่ เส้นทางสวย มากรถไม่ช้ำ ขับดูวิวไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าพวกเราจะต้องเอาอินเวอร์เตอร์ที่เราไปซ่อมให้ทางเจ้าหน้าที่ เอากลับมาติดตั้งให้เหมือนเดิม อาจจะต้องมากันอีกรอบ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับเส้นทางไปได้ ไปบ้านทีนามูนะครับ สถานจุดนอนของเรา ทางวิ่งในป่าสวยๆเลาะไหล่เขาไปเรื่อยๆทางไม่โหดครับ ถ้าฝนไม่ตก ทางสวยครับ เราจอดพักรถกันนะครับเพราะว่าลงเขากันมา กินเบรกกินอะไร วิวดีมากตรงนี้สุดยอด ไปครับเดินทางต่อ หน้าผาพร้อมจะถล่มได้ตลอดเวลาถ้าหน้าฝน จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ของทริปนี้นะครับ สะพานไม้ไผ่ น้ำปริ่มเลย โอเคเดี๋ยวเราวันนี้ก็มีไก่หมุน นี่เลย ไก่หมุนไก่หมุน
เอาตีเต้าตีเต้า
เดี๋ยวนะ
อุปกรณ์บายพี่ลอย
พี่ พี่ตรงนี้มันน่าผมว่ามันต้องมีอะไรล็อกดิ
มันงัดกันอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ตรงมอเตอร์เนี่ย
โอ้ยเปลี่ยนชุดแล้ว
มันไม่แกว่งอย่างนี้หรอก
จะเล่นน้ำเหรอ ลงมาจากไหลถนนนิดนึงนะครับ
มันไม่แกว่งอย่างนี้นะ ดูว่ายี่ห้อมันอยู่ข้างล่างได้ไงวะ
มันมีอะไรใส่ไหมตรงนี้
น้ำไฟเริ่มได้ วันนี้กองไฟเราจะสูง นี่นะครับ น้ำไหลแรงมาก แม่น้ำแม่ตื่น
อันยาวอันยาวเสียบไก่
ล็อกปีกเหรอ
ไก่ย่างครับไก่ย่าง
งานสั้นอ่ะ
สั้นเดี๋ยวแทงไส้กรอกก็ได้แขวนไส้กรอกก็ได้
เอา
ไก่ย่างครับไก่ย่าง
อ๋ออันนั้นสองสองสองข้างเอาไปข้างหนึ่งจะได้จะได้กันกันเดี๋ยววันศุกร์แล้วมันจะนั่น
เหมือนโอเคครับเราเก็บของกันหมดแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะกลับกันแล้ว เตรียมเดินทางกลับภารกิจอินเวอร์เตอร์ไม่สำเร็จ ปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับจบทริปทริปหน้าเจอกันใหม่เอาอินเวอร์เตอร์ ไปซ่อมแล้วก็ เอากลับมาติดตั้งให้เจ้าหน้าที่ โอเคเจอกันทริปหน้าครับสวัสดีครับ